สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงนะคะ หาแหล่ง หาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ จากดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เราจะไปขอความรักในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอที่ไหนจะเปี้ยงจะป้างจะดังจะได้ การขอความรักหนึ่งคุณจะต้องทำคุณจะต้องสะสมบุญในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้ให้มากพอที่คุณจะไปร้องขอสิ่งดีๆ เพื่ออยู่กับคุณทั้งชีวิตนะคะ เราจะต้องมาดูดวงกันก่อนนะคะว่า ดวงคนวันพฤหัสควรจะไปขอที่ใดและควรจะทำสิ่งใดก่อน เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มองเห็นว่าเรามีเจตนารมณ์ที่ดี สร้างบุญสร้างกุศลอันบริสุทธิ์ที่เหมาะสมกับดวงของเราเพื่อที่จะไปร้องขอสิ่งที่ดีมาอยู่กับเราทั้งชีวิตอ่ะความรัก คนรัก ซื้อหวยยังไม่คุ้มเท่าได้สามีดีแฟนดีเลยนะ เออ มาค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ถ้าคุณเกิดวันพฤหัสบดี ตั้งจิตอธิษฐานว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้วันเดือนปีเกิดนี้ วันพฤหัสนี้ ปรารถนาอยากรู้สถานที่ในการที่จะไปขอในเรื่องของคนรักของคนรู้ใจ ขอสามีในอนาคต ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเลยว่าลูกควรจะไปขอที่ใด ที่จะทำให้ลูกสมหวังนะคะ และตั้งจิตสบายๆ เดี๋ยวหมอวาสเปิดไพ่ไปพร้อมๆกัน วันนี้ไม่มีการเลือกกองไพ่นะคะ เพราะว่าเราจะดูดวงชุดใหญ่กันในเรื่องของสถานที่แห่งความรัก สถานที่เหมาะสมกับดวงคุณ ตั้งจิตอธิษฐานได้เลยค่ะ เดี๋ยวหมอวาสจัดการเลือกไพ่ แล้วคุณก็มองไปเรื่อยๆเลยนะ มาค่ะ เราจะมารู้กันนะคะ คนวันพฤหัสบดี อ้าว รอบนี้เปิดไพ่ชุดนี้หน่อยว่าคุณติดค้างอะไรต้องทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอะไร โอ้ คุณยังไม่พ้นวิบากกรรมนะคะ ถ้าคุณจะขอดวงความรัก คุณก็มีโอกาสพบเจอความรักที่จะต้องมีทางเลือกในโชคชะตาเกิดขึ้น มีการโดนเลือกกันเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวหมอวาสขอดูให้ว่าไพ่ของ Energy พลังแห่งความรัก เขาจะเลือกคุณ มาค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัส ไม่ว่าคุณจะเป็นชายเป็นหญิง ถ้าคุณอยากจะไปขอความรัก สถานที่ที่คุณต้องไปขอความรักคือ อืม คุณจะขอได้ยังไงนะ เนี่ย คุณดูนะ ไพ่สองชุดเนี่ย หมอวาสเปิดต่างกัน แต่ว่าได้ไพ่ชุดนี้เหมือนกัน ที่ผ่านมาความรักเป็นอย่างไรบ้างคะ บอกหมอวาสหน่อยสิ มัน มัน มันจะได้แก้ดวงได้ให้ได้ถูกต้อง แต่เห็นไหมไพ่สองชุด หน้าไพ่ต่างกัน คนละชุดด้วย แต่ได้ไพ่สามดาบปักหัวใจทั้งคู่ คุณถึงคุณขอความรัก คุณก็มีโอกาสที่จะพบความรักที่มีปัญหา ความ ความรักที่มีทางเลือก ความรักที่มีบุคคลที่สาม รักสามเศร้าเราสามคนอยู่ดีอ่ะ มันจะต้องมีการ อืม ไปขอไม่ได้นะ คุณจะขอไม่ได้ คุณต้อง ต้อง ต้องทำบุญก่อน อืม อืม เล่นเอาหมอว่าน จะพูดยังไงดี เอาอย่างนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะไปประทานขอความรัก มันจะมีด้วยกัน คือไปที่ไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข คุณปรารถนาจะขอความรัก เอ่อ คุณสามารถขอได้ เอ่อ หมอวาดมองว่าสถานที่ที่คุณควรจะไปขอความรักเนี่ย เดี๋ยวก่อนที่จะไปขอความรักคุณทำบุญก่อนนะ คุณทำบุญก่อน คนคน คนวันพฤหัสอยากสมหวัง เพราะว่าถ้าคุณขอความรักตอน ตอนนี้นะคะ การสมหวังของคุณเนี่ย มันก็จะต้องมีเหตุให้ต้องเจอการผิดหวัง เพราะมันยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะต้องขอความรักได้เลย มันเป็นไพ่ดาบ ดาบ ดาบขึ้นมาแบบเนี้ย คุณยังขอความรักไม่ได้ในครึ่งปีหลัง แต่คุณสามารถทำดวงให้ดีเพื่อตั้งต้นไปขอความรักได้นะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณจะทำให้คือคุณต้องเสียสละให้เป็น การเสียสละในที่นี้ดูสิไพ่มัน มัน มันไม่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของความรักได้ ดวงของคุณน่ะ คนวันพฤหัสขอตอนเนี้ย มันก็จะเจอความรักที่ยังไม่สามารถลงเอยได้ หรือเป้าหมายเส้นทางชีวิตก็สามารถที่จะเจอทางแยกของความรู้สึกได้ รักกันแต่ก็เจอทางแยก สิ่งหนึ่งที่คนวันพฤหัสต้องทำ เห็นไหมทุกคนเวลาดูดวงความรัก เขาจะรู้เลย สถานที่ไหนที่จะไปขอความรัก เขารู้ได้เลย แต่หมอวาดไม่ได้นะ ถ้าดูกับดวงกับหมอวาด หมอวาดจะต้องบอกก่อนว่าคุณติดกรรมอะไร คุณติดเรื่องอะไร ไปขอตอนเนี้ยมีนะคะ ไปขอแล้วไม่สมหวังก็มี หรือได้มาไม่ดีก็มี คุณอยากได้มาไม่ดีไหม คุณไม่อยาก คุณไม่อยากเสียใจ คุณไม่อยากเจอทางเลือก คุณไม่อยากเจอรักสามเศร้า คุณไม่อยากเป็นเมียน้อยใคร คุณไม่อยากเป็นกิ๊กใคร เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะไปขอ คุณหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล คุณต้องทำของไปเสียสละให้ ดังนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำคือ คุณมีความสามารถด้านไหน ถ้าไม่มีความสามารถด้านไหนเลย เวลาอ่าเวลาที่คุณแบบว่าสมมติว่าคุณไปทำบุญอะข้าวสารคุณไม่ใช่ซื้อถุงมาปุ๊บแล้วยกให้นะ ก่อข้าว หรือว่าทำง่ายๆคือทำอาหารไปไปเปิดเขาเรียกว่าทำอาหารไปให้ผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของการเงิน นะคะหรือว่าการแจกทานแจกของกินแจกของใช้เช่นคุณไปเปิดโรงทานคุณก็ไปเปิดโรงทานเลยว่าคุณอยากทำขนมหวานเป็นการ ให้กับคนที่เขามาวัดหนึ่งทำโรงทาน จากสิ่งที่คุณมีความสามารถคุณต้องทำมันขึ้นมาเองก่อนนะคะการทำในที่นี้คือทำขนมทำอะไรก็ได้หรือทอดกุนเชียงทอดหมูทอดเป็ดทอดไก่ทอดอะไรก็ได้อะไรที่คุณสามารถทำได้คุณต้องทำมาจากความตั้งใจไปเปิดโรงทานไปเปิดแจกข้าวแจกข้าวแจกเขาเรียกว่าต้องเสียสละนะคะเสียสละให้คนอื่นได้ ไปเสียสละเหมือนเป็นทางให้คนอื่นได้เดินผ่านอย่างเช่น คุณทำทานคุณสร้างบุญในการทำของไปบริจาคเปิดโรงทานหรือว่าใครเขาบริจาคอะไรคุณซื้อสิ่งเหล่านั้นไปให้เขา อ่าคุณทำก่อนหารายได้เสริมคุณสร้างรายได้เสริมจากการค้าขายส่วนหนึ่งคุณต้องเอาไปทำบุญก่อนคุณต้องทำบุญแบบนี้ ทำอะไรก็ได้เพื่อสาธารณประโยชน์เช่นเอาเข้าไปแจกเขาทำกับข้าวไปแจกเขาตั้งโต๊ะแจกข้าวฟรีถ้าคุณสามารถทำได้เขามีเขามีการรวมกลุ่มอะไรคุณไปแชร์ลิงไปรวมกลุ่มกับเขานะคะจากความสามารถจากความตั้งใจของคุณอ่าหรือคุณตักบาตรคุณจะยกข้าวสารถุงเลยมันก็ถูกต้องนะแต่ถ้าคุณปรุงแต่งมันขึ้นมาด้วยใจที่อยากจะทำอันนี้ดีคุณไปทำตรงนี้ก่อนถ้าคุณทำตรงนี้แล้วคุณจะไม่วุ่นวายเรื่องของความรักเวลาคุณไปขอความรัก เป็นดวงแรกของวันพฤหัสที่หมอวาสไม่แนะนำให้ไปขอความรักแต่ให้ไปทำดวงให้บริสุทธิ์ไปทำดวงให้เป็นความรักก่อนแล้วคุณก็ไปขอความรักซะอย่างเนี้ยคุณทำได้และและครั้งหน้าเวลาคุณมาขอความรักเดี๋ยวหมอวาสจะดูให้หมอวาสจะดูเนี่ยยาวไปหกเดือนเดี๋ยวปลายปลายปีหมอวาสจะดูให้คุณไปทำตรงนี้ก่อนเพราะว่าไพ่ขึ้นมาเนี่ยคุณไปขอใครตอนนี้ก็ไม่น่าจะได้ คุณไปขอใครตอนนี้ก็ไม่น่าจะได้เขาตั้งดาบแบบนี้ตั้งดาบแบบนี้พรที่คุณขอไม่ได้สำฤทธิ์ผลหรือได้มาหมอว่าท่านจะไม่ประทานสิ่งไม่ดีให้กับคุณหรอกแต่มันคบกันไม่ยืดเพราะมันไม่ใช่เวลาของคุณ และดีไม่ดีก็จะเจอเคสแบบนี้รักสามเศร้าเจอคนที่มีพันธะมาจีบเราเจอเราเรากลายเป็นทางเลือกหรือว่าตัวช้อยของเขาซึ่งหมอวาสไม่อยากให้เกิดเพราะฉะนั้นหมอวาสถึงพยายามบอกคุณว่าไปทำบุญแบบนี้ทำแบบนี้นะแต่ถ้าคุณบอกว่าเออหมอวาสหนูอยากจะไปทำบุญอย่างอื่นนะคะแบบตักบาตรกรวดน้ำคุณทำได้การทำบุญมันดีหมดแหละเพราะคือการเสียสละแต่ถ้าให้ตรงดวงของคุณจริงๆและไปขอเรื่องของความรักจริงๆคุณต้องปรุงแต่งสิ่งที่คุณมีความถนัดและมีความสุขในการทำและนำไปบริจาค ข้าวหม้อแกงหม้อนำไปบริจาคบริจาคให้กับคนที่ด้อยกว่าด้วย เออ และ หารายได้เสริมพิเศษนำไปบริจาคให้กับคนที่เขาทุกข์ร้อนกับคุณ อันนี้แหละค่ะ จะเสริมในเรื่องของความรัก เพราะคุณติดตาชั่ง เห็นไหมเนี่ยไพ่สามกองออกมาตากแบบ ออกมาแบบนี้จริงๆ คุณต้องเสียสละและให้ทาน สร้างทาน หารายได้ คุณทำบุญ คุณทำงานมาเนี่ย คุณก็ปันเงินส่วนหนึ่งมาบริจาคทานให้กับคนกลุ่มเหล่านี้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ นี่ไงคะ เนี่ย ความวุ่นวาย ผู้ชายที่ว่าเป็นตัวเลือกให้คุณยังมาไม่ work มาก็มาไม่ดี คุณชอบแบบนี้เหรอ ชอบแบบความวุ่นวายใจเหรอ เห็นไหมว่าไพ่มันขึ้นมาชัดเจน ท่านไม่อยากประทานให้ แต่ท่านให้ทางแนะนำมาว่า คุณทำตามนี้ก่อนแล้วคุณค่อยไปขอ บอดมากเลย จริงๆนะคะ และไพ่ของความรักจะสำเร็จไหมคุณดูสิ community ค่ะ คุณต้องอยู่ในสังคมของการแบ่งปันก่อน community คุณไปทำบุญกับกัลยาณมิตร เพื่อนสายทำบุญ หรือวันนี้วัดนี้มีโรงทานคุณไปเปิดโรงทาน อาจจะเป็นขนมหวานหรือน้ำหวาน ตักน้ำใส่แก้ว อันนี้เสริมดวงความรัก สะสมนะคะ ต้องสะสม หรือสังคมนี้สังคมเป็นการแบ่งปันเขาต้องการให้เราไปทำกับข้าวแจกเด็ก ยากไร้ คุณไปเลย แบบ แบบที่ดาราเขาทำกันนะคะ แบบที่ช่วงโควิดระบาดระบาดแล้วเขาตั้งโต๊ะเลยว่ามีข้าวกล่องแจกฟรีนะ อันนี้คุณทำเลยค่ะ หรือว่าถ้าคุณเจอใครที่เขาดูเหมือนว่าคนยากจนอย่างเงี้ยนะ เดินผ่านหน้าบ้านคุณ หรือว่าเดินผ่านคุณ คุณเพิ่งออกจากเซเว่นว่าคุณเจอเขา คุณให้ไปเลย ให้แล้วก็แบบว่า เออ ไปต่อยอดนะ กินให้อิ่ม คุณไม่ต้อง คุณไม่จำเป็นต้องไปอธิษฐานหรือไปพูดต่อหน้าเขานะ คุณพูดในใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยหวังว่าเขาจะอิ่ม อิ่มท้อง มีความสุขกายสบายใจ ให้เขามีชีวิตต่อไปอีกหนึ่งวัน คุณทำแบบนี้ คุณคิดอธิษฐานแต่สิ่งดีๆ และมันจะเสริมดวงของคุณให้ในเรื่องของความรัก และคุณพร้อมที่จะไปขอความรัก บางคนดวงไม่พอที่จะไปขอ บางคนไม่มีดวงเลย อยู่ดีๆไปขอให้ถูกหวย อยู่ดีๆไปขอความรัก บุญไม่สร้าง กรรม กรรมไม่ทำ กรรมดีไม่ทำ ทำแต่กรรมไม่ดี คุณไปเอาอะไรไป ไปต่อรอง คุณเอาอะไรไปขอ คุณเอาอะไรไปหนุน แต้มบุญน่ะ คนเรามันต้องมีแต้มนะคะ เวลาคุณมีแต้มบุญ มีบุญ มีกุศล คุณเอาบุญเนี่ยไปขอ ไปร้องขอบุญบริสุทธิ์ ร้องขอก็ได้สิ่งที่บริสุทธิ์กลับมา แต่คุณไม่มีบุญ แต่คุณไปร้องขอสักแต่ว่าขอสักแต่ว่าขอแต่ไม่สร้างบุญบารมี กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรความรัก ขอขอพรให้เฮงให้ปัง มันจะได้ได้จังไดคะ มันไม่ได้ แล้วไพ่ใบนี้ไม่ต้องขอเลยค่ะ ครึ่งปีนี้อยู่กับเพื่อนค่ะ อยู่กับเพื่อน เดินสายทำบุญ เดินสายบริจาคของ เดินสายทำของกินบริจาค เดินสาย เอ่อ เปิดโรงทาน ใครยากไร้มีส่วนในการไปทำบุญ ทำของกินน่ะ คุณทำของกินไปบริจาคเดี๋ยวตรงดวงบุญคุณที่สุดเลย ตรงมากๆเลย ขอตอนนี้ก็ไม่ได้ค่ะ ขอตอนนี้ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่อยาก ส่งมาให้ เนี่ย เขาเป็นดาบมาแบบนี้คุณดูนะ คุณค่อยๆดูนะไพ่คิงดาบควีนดาบ ไม่ว่าคุณจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศชาย ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศหญิง ให้ขอแม่ย่านาคหรือว่าให้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาไปขอกันพระพรหมหรือขอความรัก แต่สิ่งที่ท่านเตือนมาว่าอย่าเพิ่งขอ ขอมาได้ไม่ดี นี่คือคิวบิดนะคะ นี่คือตัวคิวบิด ตัวแห่งเทพแห่งความรัก ท่านไม่อยากให้ ท่านไม่อยากประทานพรให้ เพราะคุณได้มาตอนนี้ไม่ดี ฟังตามหมอวาดบอก นี่คือคนคนแรกที่หมอ หมอวาดเป็นคนที่ที่พยายามอ่านไพ่แล้วพยายามเอาใจช่วยคุณนะ เนี่ยคุณไปทำในสิ่งที่ทำชอบทำอะไรเสียสละ รายได้เสริมสร้างรายได้เสริมทำบุญทำกุศลรายได้เสริมในที่เนี้ย คุณอาจจะทำอะไรเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมคือการเสียสละ คุณไปทำตรงนี้เลยนะคะ แล้วไพ่ใบนี้บอกว่า ถ้าได้ไม่ดีอย่าเอา รอการพิพากษารอการพิจารณา รอการชั่งตวงแต้มบุญของการบุญกุเขาเรียกว่าบุญกุศล คุณทำมากคุณจะได้สิ่งดีๆ คุณจะได้บุคคลที่ดี คุณจะไม่ได้แบบนี้ แบบสร้างความเดือดร้อนในทางใจให้กับคุณนะคะ ตอนนี้ดวงของคุณควรเหมาะกับอยู่กับเพื่อนของคุณ เดินสายทำบุญทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่หมอวาดบอก ทำตามนี้ก่อน ถ้าอ่าไม่ไม่เชื่อไม่ว่ากันนะคะ ไม่ไม่แต่คุณอยากไปขอก็ได้นะ แต่ถ้า หมอว่าด้วยความปรารถนาดีด้วยรักและปรารถนาดีของคนวันพฤหัสจริงนะหมอว่าอยากคุณไปทำบุญตรงตามที่หมอวาดบอกก่อน เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ประทานในสิ่งที่ดีให้กับคุณ ท่านสื่อออกมาว่าท่านไม่อยากให้เพราะเจอก็เจอรักสามเศร้าเนี่ยมันตรงกันมาแบบเนี้ย ไม่ว่ากัน แล้วไพ่ผู้หญิงสามคนก็ตรงมาอีก คุณควรอยู่กับการเดกับกัลยาณมิตรสายบุญค่ะ ไปทำบุญก่อนทำบุญแล้วปลายปีเจอกันอีกรอบ แล้วหมอว่าจะบอกคุณไปขอความรักที่ใด ถ้าคุณบอกว่าโอ้โหแทนที่จะบอกมาเลยว่าขอที่ใดขอแล้วได้ไม่ดี ท่านไม่อยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องการประทานมาให้เดี๋ยวมีตาชั่งถึงสองอัน คำพิพากษาการตัดสินเป็นที่สิ้นสุด คุณยังไม่พร้อมที่จะไปขอร้องขอค่ะ ตาชั่งนะคะ ตาชั่งนะ หมอว่าไม่เคยอ่านดวงความรักพลาดหรือว่ายิ่งเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมอว่ายิ่งเปิดไพ่เยอะเพราะอะไร เพราะว่าจะได้แนวทางและความชัดเจนที่สุดแล้วหมอว่าก็เชื่อมั่นและชัดเจนในสิ่งที่พยากรณ์คลิปนี้ด้วยสำหรับคนวันพฤหัสกับการขอความรัก ไปทำบุญก่อนนะ เชื่อหมอวาดค่ะ แล้วคุณจะได้สิ่งที่ดี ถึงเวลานั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานสิ่งที่ดีมาให้ แต่ณตอนนี้ไปทำบุญก่อน เชื่อไม่เชื่อไม่ว่ากัน แล้วแต่คุณค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จริงใจมากๆแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ